ครับ Nano OK Fish World นะครับมาวันนี้มาเจอกันกลางดึกเลยนะครับวันนี้น่าจะเป็นวันที่4นะครับวันที่4นะ พอดีพี่สีเงินเนี่ยมีอาการนะครับ คือเริ่มขี้ขาวนะครับคือขี้ขาวเนี่ยเราพูดกันไม่หยาบนะพูดกันเข้าใจง่ายๆขี้มันจะเป็นเส้นขาวๆนะครับจริงๆแล้วมันกินอะไรเข้าไปอย่างกินอาหารสีแดงมันจะต้อง ขี้มันจะต้องเป็นสีแดงนะครับแต่เนี้ยขี้พี่สีเงินเป็นสีขาวนะครับไม่ค่อยดีแสดงว่าปลาเนี่ยมีอาการนะครับเพราะว่าปลาทุกชนิดนะครับเท่าที่ผมเรียนรู้มานะครับเท่าที่ผมเรียนรู้มา คือถ้าขี้ขาวเนี่ยไม่ค่อยดีขี้ยาวๆเป็นเส้นๆนะครับไม่ค่อยดีและขี้มันแบบไม่ได้เป็นก้อนๆมันจะไม่ค่อยดีไม่ค่อย work นะครับแล้วมีอาการ จะโดดโครมครามตกใจง่ายนะครับ ผมอาการเนี้ยเห็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้วมีวันนี้ที่แบบดูแล้วแบบ ดูทรงแล้วแบบ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรแต่อันดับแรกที่ผมทำได้คือ อย่างน้อยต้องเปลี่ยนน้ำให้เขาก่อนนะครับคือเปลี่ยนน้ำแล้วก็ใส่ยาปฏิชีวนะนะครับพวกยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็งดอาหารเมื่อกี้เนี่ยผมให้อาหารวันแรกในกินนะครับผมให้2ฝาพอเขากินอาหารปลานะครับ ให้2ฝาเขากินไม่หมดกินไปประมาณครึ่ง เหลือทิ้งไว้ครึ่งนึงนะครับแล้วไม่กินเป็นเล่นไปแล้วก็ทำเป็นท่าโดดตกใจโครมครามในตู้นะครับ พอมาวันนี้คือโคมคามโคมคามทั้งวันนะครับผมเข้าใจว่าเขาไม่สบายตัวนะประมาณว่าไม่สบายตัวนะครับก็ ส่วนใหญ่ผมจะสังเกตอาการปลาแบบนี้นะอันเนี้ยผมก็ว่าเขาไม่สบายตัวแล้วหนึ่งอยู่ที่น้ำนะน้ำเนี่ยสำคัญนะครับอย่างที่ผมบอก พี่สีเงินเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์นะครับคือน้ำเนี่ยมันจะบอกเราไม่ได้หรอกว่าจะเสียเมื่อไหร่จะยังไงแต่ให้สังเกตอาการปลาผมไม่รู้นะผมสังเกตถ้าเขาหงุดหงิด นะครับหรือมีอาการที่มันดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แบบนี้นะครับแล้วก็ในตู้เริ่มจะมี ดูจากพวกเศษปฏิกูลอะไรพวกนี้มันเริ่มนะครับมีเยอะ นะครับผมก็ต้องเริ่มผมถ่ายนี่ก็คือมืดแล้วตอนแรกผมก็ตัดสินใจถ่ายเลยว่าจะถ่ายพรุ่งนี้นะครับจะถ่ายน้ำพรุ่งนี้ คิดว่าถ้าเผื่อพรุ่งนี้มันเราไม่รู้เราถ่ายวันนี้เลยดีกว่านะครับเหมือนเดิมผมก็ใช้น้ำประปานั่นแหละนะครับ ดูดน้ำออกทั้งหมดอะมันถ้าตีเป็น3ส่วนเงี้ยก็ดูดออกให้มันเหลือ1ใน3นะครับแล้วก็ นะครับยาเหลืองไปนะครับแล้วก็จะมียาผมเห็นหางเขาเนี่ย เป็นฝ้านะครับไม่รู้ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะติดจุดขาวมาหรือเปล่าแต่จริงๆผมไม่ได้ให้กินเหยื่อนะไม่ได้ให้กินเหยื่อสดจริงๆแล้วจุดขาวไม่น่าจะมานอกจากว่ามาจะคือเอาปลาอื่นมาปนแล้วมันติดเชื้อมา แล้วก็มาปนกับปลาเราแต่อันนี้มันอยู่ของมันตัวเดียวนะครับแต่ก็เป็นไปได้ก็คือ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจุดขาวมันชอบมาเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ยาช่วยกันไว้ก่อนนะครับก็อีกอันหนึ่งนะครับแล้วสำคัญเลยก็คือเกลือนะครับเกลือลงไปให้เขาคายเมือกอย่างน้อยให้เขาสบายตัวนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมเห็นเขาว่ายเนี่ยตอนนี้ ก็คือ เหมือนว่ายดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นนิ่งขึ้นแต่ได้น้ำใหม่ไปนะแต่ต้องวัดกันเดี๋ยวก็อย่างที่ผมบอกรอดูอีกแป๊บหนึ่งว่าได้น้ำใหม่ไปแล้วนี่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเนี่ยเขานิ่งอยู่ไหมเขายังโอเคอยู่ไหมนะครับหรือว่าเขาจะโดนน้ำประปาแล้วมันโดนคลอรีน นะครับเมื่อกี้นี้ผมใส่ยาจริงๆผมจะไม่ใส่ยา เขาเรียกยาอะไรอะที่มันลดคลอรีนอะนะครับเพราะว่าในถ้าผมเลี้ยงปลาหมอสี ปลามังกรเนี่ยผมจะไม่ค่อยลดไม่ใส่ยาพวกนี้ผมจะใส่น้ำ ประปาล้วนๆเลยให้มันฆ่าเชื้อไปด้วยนะครับเพราะมันก็มีปรสิตอยู่แล้วในเนี้ยในตู้ปลาเนี่ยแหละแต่คราวนี้ว่าเห็นเขาว่าเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่ออาทิตย์กว่านะครับผมก็กลัวว่าเดี๋ยว พี่สีเงินมันเจอยาหลายตัวเนี่ยเดี๋ยวมันจะทนไม่ไหวนะครับเลยแต่อย่างน้อยก็ ใส่ยา ไอ้ลดคลอรีนเนี่ยลงไปก่อนนะครับช่วยเขาก่อนทีเนี้ยให้เขาสบายตัวก่อนผมเข้าใจว่าแบบนั้นนะ ผมก็เลยว่าเดี๋ยว ก็แบ่งๆแชร์ๆกันนะว่าผมสังเกตมาก็เลี้ยงมาก็จะสังเกตปลามันอย่างเงี้ยเพราะว่าเลี้ยงมาหลายปีก็เลี้ยงมาเยอะครับก็ไอ้คราวที่แล้วก็เพิ่งตายไปคู่กันนะครับพอเข้าหนาวเนี่ยปลามันก็จะมีอาการนะครับปลาจะมีอาการ พูดง่ายๆจะมีอาการแบบ เป็นได้ทุกชนิดเลยนะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยไม่ค่อยดีสำหรับปลานะครับเพราะน้ำมันเย็นแล้วก็โรคมันจะมาช่วงนี้นะครับโรคของปลานะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมจะให้ดูนะครับว่าหลังเปลี่ยนน้ำแล้วเนี่ยเขาโอเคขึ้นไหมเขาว่ายแล้วอารมณ์ดีขึ้นไหมแล้วก็มีอาการอะไรไหมนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับอันนี้ก็เอามาแชร์แบ่งๆกันว่า ปลามีอาการแล้วก็เราอันดับแรกที่ทำได้คือเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนน้ำไม่อยู่พรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้มีอาการหอบหรือแย่ลงไปกว่านี้เดี๋ยวมันต้องมีวิธีการหนึ่งที่แบบว่า เป็นลำดับขั้นไปนะครับวันนี้เดี๋ยวลองตรงนี้ดูก่อนนะก็เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ว่าถ่ายเสร็จแล้ว เราวอร์มน้ำไว้แล้วมันโอเคไหมถ้ามันโอเคว่ายดีเดี๋ยววัดกันอีกประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวหลังคลิป มีให้ดูว่า ถ่ายเสร็จแล้วเขาว่ายโอเคไหมนะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับไป ถ้าเพื่อนๆเห็นนะขี้มันจะเป็นเส้นสีขาวๆนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ เส้นมันจะเป็นเส้นสีขาวเยอะเลยนะครับจริงๆมันจะต้องเป็นสีแดงๆเป็นก้อนๆนะครับคือถ้ามันสมบูรณ์นะอันนี้ผมเข้าใจว่ามันติดเชื้อแล้วนะระบบขับถ่ายมันระบบลำไส้มันมีปัญหาแล้วแต่ว่าผมก็ยังพูดตรงๆนะกับพี่สีเงินเนี่ยผมยังไม่ค่อยเป็นกังวลเท่าไหร่นะกับเหมือนปลาตัวอื่น นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปจูนน้ำหน่อยมันใกล้เต็มแล้วเดี๋ยวมันจะล้นกองนะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันอีก สักพักหนึ่งนะครับเรื่องอาการของมันนะครับเดี๋ยวมาคุยกันครับผม ครับอันนี้ก็เปลี่ยนน้ำไปสักพักแล้วนะครับได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ เห็นไหมขี้เขาเนี่ยเป็นขาวๆแบบเนี้ยอันนี้ไม่ดีนะครับแต่ว่าดีอย่างที่เขาค่อยๆไอ้นี่ออกมาพอเปลี่ยนน้ำแล้วก็ให้มันถ่ายออกมาให้หมดอะถ้ามันมีแบบติดเชื้ออะไรมันจะได้ไอ้นี่ไงแต่อันนี้จะบอกเราได้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นะครับเนี่ยผมเลี้ยงปลามาก็พอสมควรนะ พอตัวก็เลยรู้ว่า ถ้า ปลาขี้ขาวเนี่ยผมจะกลัวมากนะครับจะกลัวว่า น่าจะมีปัญหาเรื่องลำไส้หรืออะไรสักอย่างหรือว่าเรื่องระบบที่เขาย่อยของเขานะครับ ก็ว่ากันไปแต่เนี่ยเปลี่ยนน้ำมาว่ายน้ำดีขึ้นยืนน้ำสวยขึ้นนะครับ จากจังหวะที่ ก่อนเปลี่ยนน้ำเนี่ยนะครับช่วงวันนี้ทั้งวันโดดตุมตามตุมตามแล้วเหมือนปลาหงุดหงิดเหมือนคนหงุดหงิดนะครับเหมือนคนที่แบบว่า เหมือนคนเป็นหวัดแล้วทำอะไรไม่ได้เงี้ยมันก็หายาแก้หวัดแต่ปลามันบอกเราไม่ได้แต่อาการมันฟ้องเราถ้าเราสนใจมันก็จะแบบว่าโอเคถ้าเขามีอาการ เราก็ลองดูหาวิธีได้น้ำมันเสียไหมอะไรไหมแล้วก็หาไปเรื่อยแหละผมก็แบบ ลองเปลี่ยนน้ำดูก่อนนะครับแล้วก็ให้ยาช่วยไปตอนนี้ผมก็ให้ยาเหลืองช่วยไป นะครับคือให้เคลือบตัวไว้ก่อนแล้วตัวเขาแบบว่า อาจจะมีแผลมีปรสิตเกาะอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้เคลือบไว้และให้เกลือ นะครับให้เกลือเพื่อจะได้ตีเมือกออกนะครับเกลือเนี่ยมันช่วยให้ปลาเนี่ยขับเมือกออกนะครับไอ้เมือกที่มันไม่ดีอยู่ที่รอบตัวมันทีแรกเนี่ยมันก็จะได้ จะเรียกว่าไงก็ให้มันขับออกนะครับแล้วก็ให้สร้างเมือกใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมียาแก้จุดขาวนะครับอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ใส่ไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจุดขาวหรือเปล่าเพราะเห็นขาหางมันน่ะเป็นขุยๆนะครับถ้าดูดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูหางเขาจะเป็นขุยๆหน่อย นะครับจอบเป็นเม็ดหน่อยนะครับก็ต้องสังเกตนะครับเลี้ยงปลาพวกนี้ เนี่ย ก็ ไออาการจุดขาวเนี่ยมันมียาของมันอยู่นะครับมียาของมันอยู่ก็คือ พูดง่ายๆว่า ใส่ไว้นะครับงดอาหารช่วงนี้ต้องงดผมก็กล่าวว่าต้องงดอาหารแล้วนะครับสัก 2-3 วันแล้วดูอาการอีกทีนะครับว่าแต่เขาว่ายน้ำอย่างนี้ผมเห็นว่า ดีขึ้นนะครับดีขึ้นสดใสขึ้นแล้วก็แต่ปลาได้น้ำใหม่เนี่ยเราอย่าเพิ่งดีใจกับมันนะครับต้องอีกสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มาดูเขาอีกที นะครับพอปลาได้น้ำใหม่บางทีมัน เคยได้ยินไหมที่เขาบอก ละลิกละลีปลากระดีได้น้ำอะครับประมาณนั้นถ้าได้น้ำใหม่เนี่ยปลามันก็จะสดชื่นขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นผมเคยเห็นแล้ว พอเปลี่ยนน้ำปุ๊บปลาอาการดีขึ้นเรานึกว่ามันจะรอด บางทีมันก็ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะครับอาจจะทรุดลงหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้เท่าที่ผมดูคือ ก็พอเปลี่ยนน้ำเสร็จให้ยาเสร็จก็กลับมาอยู่ในอาการที่ว่าว่ายแล้วมันไม่ตกน้ำนะครับทรงกลับมาก็คือสดชื่นขึ้นนะครับเขาก็กลับมามองเรามา อย่างเงี้ย กลับมาเล่นกลับมาอะไรพวกนี้เราก็มองว่าโอเคถ้าอย่างนี้ก็คือ น่าจะโอเคขึ้นระดับหนึ่งนะครับ แต่ต้องวัดกันอีกวันสองวันว่า อาการขี้ขาวเนี่ยจะหมดไปไหมนะครับ ถ้าหมดแล้วจะกินอาหารไหมเนี่ยมันก็เลยว่าผมบอกว่าปลามังกรเงินนะครับ ใครว่าเลี้ยงง่ายมันก็ง่าย จังหวะมันมีปัญหาเนี่ย หรือว่ามันไม่สบายเราจะเดาใจมันยากมากนะครับ เราจะเดาใจมันยากมาก บทมันน็อกมันน็อกเลยนะครับ ไอเห็นว่ายอยู่อย่างเงี้ยว่ายดีๆอย่างเงี้ย บทปึ๊กปึ๊กมันไปเลยนะครับ ก็ต้องดูอาการให้ดีผมถึงบอกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งเลี้ยงยากนะครับปลามังกรนะครับ ไม่ใช่ใหญ่แล้วเลี้ยงง่ายนะปลามังกรเนี่ยจะเลี้ยงง่ายก็คือไซส์เล็กๆนะครับ กินแล้วมันก็โตมาเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตัวใหญ่เป็นฟุตอย่างเงี้ย2-3 ฟุตอย่างเงี้ยจะเลี้ยงยากมากจะดูแลเอาใจเขายากมากนะครับ ก็อย่างผมเนี่ยให้อาหารปลาผมว่าผมปลอดภัยนะ จากพวกปรสิตจากพวกโรคอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีแบบเนี้ยให้เราคอยได้ลุ้นนะเขาอยู่นะครับ อย่างเงี้ยเวลามันไม่สบายเนี่ยเราก็ต้องลุ้นน่ะ ว่ามันเราทำไปแล้วตรงนี้เราแก้ไปแล้วจะโอเคไหมนะครับ ก็ขอให้โอเคนะครับเพราะพี่สีเงิน <laughs> ก็อย่าเพิ่งไปโลดแล่นใน YouTube นะครับก็ให้เป็นตัวชูโรงก่อนเป็นพระเอกไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเป็นตำนานนะ ก็มาเอาใจช่วยกันนะครับ ว่าอีก2-3วันพี่สีเงินจะโอเคไหมจะกินอาหารได้เหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ว่าคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano OK นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อันนี้ผ่านไป2 ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนน้ำให้พี่สีเงินแล้วนะครับ น้ำจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หยุดปั๊มแล้วนะครับ ตอนแรกปั๊มน้ำช่วยนะครับ ให้น้ำมันโฟนะครับ ช่วย แล้วก็มีออกซิเจนให้หนาๆไว้นะครับ ตอนนี้ ผมปิดปั๊มแล้วนะครับ ก็คือปิดปั๊มน้ำนะครับ เปิดแต่ออกไว้นะครับ ก็คืนนี้ก็จะปิดปั๊มให้เขาแช่ไว้สังเกตนะครับข้างบนจะมีเมือกลอยอยู่ นะครับ เป็นเมือกๆเลยนะครับ นั่นคือเมือกที่เขาคายออกมานะครับ คายจากตัวเขานะครับ แล้วเขาก็แช่ยาแบบนี้ พวกยาปฏิชีวนะ ยาที่เราให้เขาเนี่ย ไว้คืนหนึ่งนะครับ แต่ดูอาการของพี่สีเงินตอนนี้นะครับ ถือว่า น่าพอใจนะครับ น่าพอใจเพราะว่าว่ายแล้วก็ออกมาเล่นหน้าตู้นะครับ อาการของปลามังกรถ้าออกมาเล่นหน้าตู้แบบนี้ แล้วก็ยืนทรงแบบนี้นะครับ ยืนน้ำได้แบบนี้ถือว่าปกตินะ ถือว่าโอเคแต่ยังมีคำว่าแต่นะครับ คือบอกวัดกันตอนที่ว่า อีก2-3วันเนี่ย เขาจะกินอาหารไหมนะครับ หรือว่าเขาจะกินอาหารหรือเปล่า เพราะปลามังกรสำคัญมาก ถ้าไม่ยอมกินอาหารเหนื่อย คนเลี้ยงจะเหนื่อยเลย เพราะว่ามันพูดลำบากผมเคยนะ เอาปลามังกรเนี่ยไปปล่อยวัดเนี่ย น่าจะ2 ตัวแล้วนะครับ คือปล่อยยอมอ่ะ เพราะว่ามันไม่กินจนเรารู้สึกท้อแล้วเราก็สงสารมันอ่ะ ปล่อยให้มันไปสู่โลกกว้างเลยนะครับ ก็ไอตัวนี้นะครับ ผมเลี้ยงมา5 ปี4 ปีกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกพี่สีเงิน ก็ยังอยากเลี้ยงเขาอยู่นะครับ ก็ มาเอาใจช่วยกันนะครับ แต่ ก็ตัวเนี้ยตอนเนี้ยที่ผมเปลี่ยนน้ำไปให้ยาไปนะครับ ก็ถือว่านะ อยู่ในอาการตอนนี้อาการของพี่สิงห์เงินอยู่ในระดับ ที่ผมน่าพอใจเท่าที่ผมเลี้ยงประสบการณ์เท่าที่ผมเลี้ยงปลามังกรเงินมานะ ผมว่าโอเคว่ายน้ำดียืนน้ำดีนะครับ แล้วเล่นหน้าตู้ดีถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ เหงือกการหอบการหายใจของเขาปกตินะครับ ก็เดี๋ยวให้แช่ยาไว้อย่างนี้คืนนึงนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาเปิดน้ำให้มันวนแล้วก็อดอาหารไว้อีก2วัน นะครับ แล้วก็ ลองให้อาหารดูนะครับ เดี๋ยว <laughs> อีก2วันผมจะลองให้อาหารดูก็ดูว่า จะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือ ผมทิ้งไว้ก็คือที่เปลี่ยนน้ำให้ดูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ตอนแรกเปลี่ยนไปประมาณตอนทุ่มกว่าเนาะ ทุ่มกว่าตอนนี้3 ทุ่มกว่าแล้วก็ชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะผ่านแล้วนะเรื่องระบบน้ำเรื่องอะไรผ่านแล้วนะครับ อันนี้มาว่ากันที่ตัวปลาแล้วว่า นะระบบของเขาหรือว่าการติดเชื้อของเขาเนี่ยจะหายไหมแล้วก็กลับมากินอาหารได้เหมือนเดิมไหมนะอันนี้มาว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ว่ากันอีกช็อตหนึ่งนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พี่สิงห์เงินด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano OK Fish World นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ